นักร้องสาวดังฟาดกลับนิ่มๆถึงมนุษย์ป้าวิจารณ์ชุดรัดเป้า ลามด่าถึงบุปการี โบซุปเปอร์วาเลนไทน์ออกมาซัดกลับหลังถูกชาวเน็ตวิจารณ์การแต่งตัวรัดเป้าเห็นทรวดทรงช่วงล่างชัดถูกลามด่าถึงพ่อแม่ลั่นอย่าเครียดเดี๋ยวตายไวนักร้องสาวสุดแซ่บโบกัลยาณัศนาแก่นแก้วหรือโบซุปเปอร์วาเลนไทน์ออกมาโพสต์ภาพของตนเองในคอนเสิร์ตแห่งหนึ่งโชว์ให้เห็นถึงชุดสุดแซ่บพร้อมแคปชั่นว่าตายแล้วแม่ลืมแทบที่มาของจันโหนกโคกอักเสบแต่ภายหลังถูกวิจารณ์จนเธอออกมาบอกว่าหลายคอมเมนต์มีปัญหาและไม่พอใจกับเป้ากางเกงชุดร้องเพลงของฉันประหนึ่งว่ามันเป็นเป้าของตนเองฉันงงมากอ่ะเอ้าตามนี้นะอย่าเครียดเดี๋ยวตายไวอายุสั้นแต่ดูเหมือนว่ากระแสวิพากษ์วิจารณ์กลับแรงขึ้นด่าลามไปถึงพ่อแม่จนโบออกมาซัดกลับระบุว่าบางคนคอมเมนต์ว่าแต่งแบบนี้พ่อแม่จะว่าไงอ๋อพ่อแม่ไม่ว่าไงค่ะไม่เครียดค่ะที่บ้านไม่เคยเครียดไม่เคยลำบากใจเลยมีแต่พวกป้าๆนี่แหละที่กำลังเครียดกับหนูเป็นห่วงสุขภาพหอยหนูใช่ไหมใจเย็นๆนะป้านะหนูยอมรับฟังทุกคอมเมนต์นะคะหนูไม่ใช่น้ำเต็มแก้วชุดปิดตั้งแต่คอขนาดนี้รูปก็ลงขำๆอย่าเครียดกันค่ะฉันเป็นห่วงค่ะคำไหนไม่สุภาพขออภัยนะคะกราบสามทีค่ะและแม้จะออกมาซัดกลับคำวิจารณ์แง่ลบแต่ก็ยังมีคนด่าไม่หยุดจนเธอนั้นบอกว่ายังยังยังไม่หมดห่วงหอยของฉันอีกเอ้างั้นมาเชิญมาดมเลยเอ้ยเชิญมาดูกันเลยค่ะคุณน้าค่ะก็เป็นนักร้องสาวสุดแซ่บนะคะโบกัลยาณัศนานะคะหรือโบซุปเปอร์วาเลนไทน์นั่นเองนะคะกับภาพในชุดของเธอที่ใส่นั้นดูอาจจะเหมือนรัดรูปสำหรับบางคนนะคะแต่ในสมัยนี้นักร้องถ้าขึ้นเวทีแล้วถ้าชุดไม่สวยไม่แซ่บไม่ชวนมองแฟนคลับบางคนก็อาจจะบอกว่าเชยไปอีกก็เป็นการเอาใจยากนะคะไหนจะคนที่ชอบและไหนจะคนที่ไม่ชอบอีกจึงกลายเป็นดราม่าอยู่ตลอดบนโลกโซเชียลนะคะอย่างไรก็ดีก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสาวโบซุปเปอร์วาเลนไทน์นะคะไปชมภาพแซ่บๆของเธอกันเลยค่ะ